กองทัพภาคที่ 1 แข็งกร้าว ยกระดับคุมม็อบเขมร จัดตำรวจควบคุมฝูงชน 7 กองร้อย จัดการเด็ดขาด 18 กันยายน 2568 ที่กองทัพภาคที่ 1 พลตรีสุรวิชญ์แดงจันทร์ โฆษกกองทัพภาคที่ 1 แถลงข่าวเหตุการณ์ชาวกัมพูชา บุกรื้อรั้วลวดหนาม บ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว และทำร้ายเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน จึงมีการใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยาง ว่าเหตุการณ์แสดงให้ได้เห็นว่ากัมพูชามีความจริงใจหรือไม่ ที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง ในการประชุมทวิภาคีระดับต่างๆ แต่เหตุการณ์บ้านหนองหญ้าแก้ว และบ้านหนองจานที่ผ่านมากลับใช้การยั่วยุ ระดมมวลชน เด็ก ผู้หญิง พระสงฆ์ไม่ใช่เรื่องที่อารยประเทศปฏิบัติต่อกัน ผมขอประณามผู้นำประเทศกัมพูชาที่ปล่อยให้เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้น ในพื้นที่อธิปไตยของไทย โดยใช้เด็ก ผู้หญิง พระสงฆ์ยั่วยุ ต้องการสร้างภาพว่าฝ่ายไทยปฏิบัติการทำร้าย โดยไม่สนใจความรู้สึกหรือร่างกายของประชาชนตัวเอง ให้เข้ามารุกล้ำอธิปไตยไทย ขออย่ามายั่วยุอีก และเลิกยืนอยู่ข้างหลังผู้หญิงได้แล้ว ซึ่งมีการประกาศกติกาสากลอยู่แล้ว และขอฝากไปถึงพระสงฆ์กัมพูชา หากจะมาแสดงเช่นนี้ ขอให้กลับไปศึกเสียดีกว่า แล้วไปสมัครมาเป็นทหาร แล้วมาปฏิบัติต่อกัน ยืนยันว่าเราไม่หลงกล และรู้ว่าใช้วิธีนี้ เราจึงเตรียมกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนไว้พลตรีสุรวิชญ์กล่าว และว่าทั้งหมดนี้คือละครกัมพูชา สร้างละครไม่จบไม่สิ้น ตนอยากฝากถามถึงความจริงใจผู้นำกัมพูชาโดยเฉพาะการปฏิบัติตามข้อตกลง อย่าให้เป็นแค่กระดาษหรือคำเขียน แต่จะต้องนำมาสู่การปฏิบัติ กองทัพภาคที่ 1 ไม่ได้หวั่นไหวหรือหวั่นใจ ทุกอย่างเราเป็นผู้ใหญ่ใจดีมามากแล้ว ตลอดระยะเวลา 30-40 ปี เราชวนอยู่กันแบบอารยะ บ้านใกล้เรือนเคียง มีความสุขไปร่วมกัน แต่ในเมื่อเราชวนท่านที่อยู่ในกติกา แต่ท่านก็อยู่นอกกติกาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่การวางแนวลวดหนามเพื่อป้องกันตนเองของฝ่ายไทย สิ่งที่ผู้นำกัมพูชาปล่อยให้เกิดขึ้น และบิดเบือนด้วยการออกข่าวว่าเป็นการทำร้ายคนกัมพูชา อ้างว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชา บิดเบือนทั้งสิ้น พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมากองทัพภาคที่ 1 กองกำลังบูรพาผู้ว่าสระแก้วได้ใช้ความอดทนมาตลอด เมื่อฝ่ายกัมพูชาไม่ใช้กำลังทหาร และฝ่ายไทยจะใช้กำลังทหารกับทหารด้วยกันเท่านั้น จึงเตรียมกำลังควบคุมฝูงชนรับมือพลตรีสุรวิชญ์ย้ำว่าการปฏิบัติของกองทัพภาคที่ 1 มีอารยะ มีขั้นตอน พร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตว่าทหารกัมพูชานอกจากไม่ห้ามปรามประชาชนของตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่ผสมโรงช่วยรื้อรั้วลวดหนาม สิ่งที่เห็นคนกัมพูชาวัยฉกรรจ์ 100-200 คน ใช้ไม้เป็นอาวุธ และใช้หนังสติ๊ก ซึ่งรุนแรงกว่ากระสุนยางทำร้ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย เพราะฉะนั้นเราจะต้องรอบคอบและป้องกันตนเอง จึงเตรียมกำลังควบคุมฝูงชน 2 กองร้อย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารพราน และเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายหญิง และอาสาสมัครรักษาดินแดน ในการตรึงกำลังผลักดันตามขั้นตอน และตามสมควรแก่เหตุ ซึ่งกัมพูชานำไปบิดเบือนว่าถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยทำร้ายร่างกาย บาดเจ็บสาหัส จึงตั้งคำถามว่าแก๊สน้ำตาบาดเจ็บสาหัสได้อย่างไร จึงขอฝากไปถึงสื่อมวลชนฝั่งกัมพูชา ขอให้ข้อมูลที่ถูกต้อง พลตรีสุรวิชญ์ยังกล่าวตำหนิคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว IOT ฝ่ายกัมพูชา ลงพื้นที่ช่วงค่ำหลังเหตุ ให้ปฏิบัติตามข้อตกลง และไม่มีสิทธิ์เดินมาบริเวณแนวรั้วลวดหนาม ซึ่งเป็นอธิปไตยของฝ่ายไทย โดยได้ให้กรมข่าวกองทัพภาคที่ 1 ทำหนังสือประท้วงให้ยึดถือหลักเกณฑ์และกติกา เพราะเมื่อคณะ IOT ถูกสร้างมาเป็นผู้สังเกตการณ์ โดยขั้นตอนจากนี้จะยกระดับความเข้มข้น โดยทางตำรวจภูธรภาค 2 ส่งกำลังควบคุมฝูงชนสมทบในพื้นที่ 5 กองร้อย รวมของเดิม 2 กองร้อย รวมเป็น 7 กองร้อย หากละเมิดอีกจับกุมได้ทันที พร้อมขนขึ้นรถผู้ต้องหาดำเนินคดีตามกฎหมายไทย ที่กำหนดว่าเข้าข่ายใด พลตรีสุรวิชญ์เปิดเผยต่อ กองทัพภาคที่ 1 เตรียมการประชุมคณะกรรมการส่วนภูมิภาค RBC ไทยกัมพูชา 24-25 กันยายน ที่กัมพูชา หารือแผนการเก็บกู้ทุ่นระเบิด แผนปฏิบัติอาชญากรรมข้ามชาติ การจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน การจัดชุดประสานงานระหว่างพื้นที่ รวมไปถึงจะมีการจัดตั้ง TBC ในระดับจังหวัด เพื่อทำงานในพื้นที่ และย้ำว่าขอให้สถานการณ์เหมาะสมต่อการเจรจา และขอความจริงใจที่จะพูดคุย เพื่อที่จะให้ประชาชนร่วมของประเทศ อย่าให้สนามการค้าเปลี่ยนเป็นสนามรบ ทั้งนี้ในจังหวัดสระแก้วมีพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ 8 พื้นที่ แต่ในส่วนของบ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้ว กัมพูชารุกล้ำเกินพื้นที่อ้างสิทธิ์ จึงต้องแก้ไขจัดการ โดยไม่ให้ยืดเยื้อเด็ดขาด